ในระบบ Purchase Order เมนู PO Data Entry ที่หน้าต่างจ่ายเงินมัดจำเครดิต การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างจ่ายเงินมัดจำเครดิต เพื่อใช้สำหรับบันทึกรายการจ่ายเงินมัดจำค่าสินค้าล่วงหน้าให้กับเจ้าหนี้การค้า โดยที่ยังไม่ได้มีการจ่ายเงินในทันที จึงต้องมีการตั้งเป็นเจ้าหนี้การค้า และจะทำรายการจ่ายชำระหนี้ต่อไป เมื่อได้จ่ายชำระเงินมัดจำให้กับเจ้าหนี้แล้ว สามารถนำเงินมัดจำไปใช้ตัดกับยอดของรายการซื้อสินค้าใช้ตัดกับยอดของรายการจ่ายชำระหนี้ค่าสินค้าก็ได้ โดยการตัดยอดชำระดังกล่าวนะคะ ก็จะสามารถนำรายการจ่ายเงินมัดจำไปตัดยอดเต็มจำนวน หรือบางส่วนก็ได้ค่ะสำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลนะคะ มีขั้นตอนการบันทึกข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ ที่หน้าต่างจ่ายเงินมัดจำเครดิตนะคะ สามารถแบ่งวิธีการบันทึกข้อมูลออกเป็น 3 กรณีด้วยกันคือ กรณีที่ 1 จะใช้วิธีการ Copy เอกสารใบเดิมที่เคยจ่ายไปแล้วนะคะ โดยสามารถคลิกที่ปุ่ม Copy นะคะ ซึ่งจะเห็นรายการที่เคยบันทึกข้อมูลไปแล้วก่อนหน้านี้ หากต้องการ Copy เอกสารใบไหนก็เลือกขึ้นมาได้เลยค่ะ กรณีที่ 2 จะเป็นการอ้างอิงจาก Approve PO นะคะ โดยที่ช่อง Approve PO ก็สามารถคลิกลูกศรลงมา โดยการเลือกนั้นนะคะ ก็ทำการระบุรหัสผู้ขายก่อนนะคะ และหลังจากนั้นก็ทำการคลิกได้เลยนะคะ ที่ช่อง Approve PO ก็คลิกลูกศรลงมาค่ะ และกรณีที่ 3 นะคะ จะเป็นกรณีที่ใช้วิธีการ Key in เข้าไปเองโดยตรงที่หน้าต่างจ่ายเงินมัดจำเครดิตค่ะสำหรับกรณีนี้นะคะ จะยกตัวอย่างการจ่ายเงินมัดจำเครดิตโดย Key in เข้าไปเองโดยตรงค่ะ โดยเริ่มจากแท็บ Detail ที่ช่องรหัสผู้ขายสามารถคลิกลูกศรลงมาได้เลยนะคะ และหลังจากนั้นก็ทำการเลือกชื่อผู้ขายหรือซัพพลายเออร์ค่ะ หรือกรณีที่เป็นรหัสผู้ขายรายใหม่นะคะ ก็สามารถคลิกที่สี่เหลี่ยมสีเทา เพื่อ browse เข้าไปเพิ่มชื่อได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องปิดที่หน้าต่างจ่ายเงินมัดจำออกไปนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาสะดวกและรวดเร็วในการบันทึกข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะเมื่ออ้างอิงข้อมูลขึ้นมาแล้ว ที่ช่องชื่อผู้ติดต่อ โปรแกรมจะแสดงชื่อผู้ติดต่อให้อัตโนมัติ ตามที่ได้มีการผูกเอาไว้แล้วกับรหัสผู้ขายนะคะ และนอกจากนี้ที่ช่องรหัส job หากต้องการระบุการจ่ายเงินมัดจำครั้งนี้นะคะ เป็นการจ่ายเงินมัดจำเครดิตให้กับจ็อบงานไหนก็ทำการระบุข้อมูลได้เลย ในส่วนของเลขที่เอกสารสามารถคลิกที่รูปคน running เพื่อให้โปรแกรม running เลขที่เอกสารให้อัตโนมัติค่ะ จากนั้นวันที่เอกสารโปรแกรมจะแสดงวันที่ตามปฏิทินให้นะคะ หากต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงก็สามารถพิมพ์ลงไปเองได้เลย หรือจะใช้วิธีการคลิกที่รูปปฏิทิน แล้วทำการเลือกค่ะ จากนั้นนะคะที่ช่องเลขที่ใบกำกับ ก็สามารถระบุข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ ในส่วนของวันที่ใบกำกับนะคะ ก็สามารถระบุลงไปได้เลยเช่นกันค่ะ วันที่นับเครดิตนะคะ โปรแกรมจะมองตามวันที่เอกสารนะคะ จากนั้นเครดิตกี่วัน ในส่วนนี้โปรแกรมจะแสดงให้อัตโนมัติหากมีการกำหนดเอาไว้แล้วกับรหัสผู้ขาย ว่าผู้ขายรายนี้ให้เครดิตกี่วันนะคะ และก็จะมีวันที่นัดชำระด้วย ว่าจะต้องไปชำระให้กับเจ้าหนี้หรือผู้ขายรายนี้วันไหนนะคะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของคำอธิบายรายการนะคะ เป็นการชี้แจงหรืออธิบายรายการว่าการจ่ายเงินมัดจำเครดิตครั้งนี้ เป็นการจ่ายเงินมัดจำเครดิตค่าสินค้าตัวไหน หรือจากเลขที่เอกสารใบไหนนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะในส่วนของช่องยอดเงินนะคะจำนวนเงินก็สามารถระบุลงไปได้เลยค่ะ ว่ายอดเงินที่มัดจำทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะคำนวณยอดรวมให้นะคะ และแสดงฐานภาษี รวมถึงในส่วนของอัตราภาษีและจำนวนรวมทั้งสิ้นด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็จะมีในส่วนของแท็บ More แท็บ More จะเป็นแท็บแสดงรายละเอียดในส่วนของรหัสกลุ่มภาษีนะคะ ซึ่งตรงนี้โปรแกรมจะแสดงข้อมูลให้อัตโนมัติค่ะ รหัสแผนกหากต้องการระบุข้อมูลในส่วนของแผนก ก็สามารถระบุข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของจ่ายเงินมัดจำเครดิต ก็จะมีในส่วนของช่องเคลียร์ สามารถเคลียร์เอกสารได้นะคะ หากต้องการยกเลิก และหลังจากนั้นก็ระบุเหตุผลของการยกเลิกเอกสารค่ะ ในส่วนของแท็บ Rate นะคะ แท็บ Rate จะเป็นแท็บแสดงข้อมูลกรณีที่เป็นการจ่ายเงินมัดจำเครดิตต่างประเทศนะคะ ก็คลิกที่แท็บ Rate จากนั้นก็ติ๊กที่ Multi Currency ระบุวันที่อัตราแลกเปลี่ยน รหัสสกุลเงิน รหัสประเภทอัตราแลกเปลี่ยน และอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะ จากนั้นนะคะในส่วนของแท็บ Description แท็บ Description จะเป็นแท็บแสดงรายละเอียดเพิ่มเติม หรือมีหมายเหตุเพิ่มเติม ก็สามารถระบุลงไปได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีผลแสดงท้ายแบบฟอร์มมาจ่ายเงินมัดจำเครดิตค่ะ ในส่วนของแท็บ GL นะคะ แท็บ GL จะเป็นแท็บแสดงรายละเอียดการ posting บัญชี ไปยังบัญชีแยกประเภทนะคะ หากต้องการตรวจสอบข้อมูลก่อนเซฟ ก็คลิกที่ลูกศรสีเขียวได้เลยค่ะ ซึ่งโปรแกรมก็จะแสดงรายละเอียด เดบิตเครดิตข้อมูลให้นะคะ และนี่คือการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างจ่ายเงินมัดจำเครดิตค่ะ หลังจากที่ทำการระบุข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกที่ปุ่มเซฟเพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลค่ะ